วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
บลจ.กรุงศรีสอบถามข้อมูลกองทุนรวม แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ โทร ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด
นาทีนี้ต้องลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ กองทุนบัวหลวง บริษัทจัดการที่มีกองทุน ห้า ดาวมากที่สุดในประเทศไทย สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด กด แปด
ปลายปีจะลงทุนใน แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ไว้ลดภาษีกองทุนไหนดีอ่ะ
ก็ลงกองทุนเดิมที่ซื้อปีที่แล้วไง
ผลตอบแทนดีเหรอ
เออไม่รู้สิ
อ้าว
แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ของทุกที่ให้คุณลดภาษีเหมือนกัน แต่ให้ผลตอบแทนต่างกัน ก่อนลงทุนปีนี้ดูผลตอบแทนที่ผ่านมาและพิจารณาให้ดี แอล ที เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ ของบลจกรุงศรีให้คุณได้ลดภาษี พร้อมโอกาสรับผลตอบแทนที่ดี สอบถามข้อมูลกองทุนและโปรโมชั่นโทรบลจกรุงศรี ศูนย์ สอง หก ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า เจ็ด หรือธนาคารกรุงศรีทุกสาขา การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนลงทุน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะสวัสดีค่ะคุณโอภาส
สวัสดีครับ
วันนี้ผู้คนทั่วโลกก็ จับตาอยู่กับเหตุการณ์การหายไปของเครื่องบินสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน คิว แซด แปดห้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
ที่เมื่อวานนี้ขาดการติดต่อไประหว่างที่ เดินทางจากจังหวัดสุราบายา
อ๋ออินโดนีเซียครับ
ของอินโด ไปที่สิงคโปร์ในช่วงเช้าเมื่อวานนี้ก็ตอนนี้ทั่วโลกก็เอาใจช่วยขอให้เอ่อเรียกว่าหนึ่งร้อยหกสิบสองชีวิตที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ยก็ ก็ขอให้รอดปลอดภัยถึงแม้ว่าตอนนี้ความเป็นไปได้อาจจะน้อยหน่อยแต่ก็อย่างน้อยก็ขอให้ค้นพบเครื่องบินเมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยงก็เริ่มมีข่าวมาแล้วก็ช่วงบ่ายเป็นต้นมาเนี่ยก็มีการเริ่มระดมออกค้นหา แต่ช่วงช่วงหนึ่งเนี่ยมีข่าวว่าอาจจะเจออยู่ใน พื้นที่หนึ่งแต่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นข่าวที่ยังไม่ได้ไม่ได้รับการยืนยันก็คือยังไม่ได้เจอแล้วก็ช่วงกลางคืนที่ผ่านมาก็ต้องหยุดการค้นหาเช้านี้ก็
ครับ เพราะมันมืดเพราะมันมืด อืม
ก็เริ่มเริ่ม การค้นหาใหม่อีกรอบหนึ่งก็วันนี้ก็หวังว่าจะเจอนะแล้วก็ผู้สื่อข่าวของเราคุณธัญชนกก็
ครับ
ติดตามไปที่สุราบายาคือตอนนี้อยู่ที่สุราบายาแล้วอยู่ที่สนามบินเอ่อก็รายงานบรรยากาศมาตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยแหละก็มีการตั้งศูนย์คือสองส่วนที่เขามีการตั้งศูนย์เพื่อที่จะให้บรรดาญาติของผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือบนเครื่องบินเนี่ยได้ติดตาม ข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็มีทั้งที่สิงคโปร์ แล้วก็ที่อินโดนีเซียที่ สุราบายาค่ะ
ครับ
ก็ติดตามความคืบหน้ากัน
เมื่อวานสถาน อ่า กระทรวงต่างประเทศเนี่ยเขาตรวจสอบไปที่สถานทูตไทยที่ประเทศอินโดนีเซียแล้วก็สิงคโปร์นะฮะ
ค่ะ
ว่ามีคนไทยหรือเปล่า
อืม
ปรากฏว่าได้รับความยืนยันว่าไม่มีคนไทยนะครับ ในเที่ยวบินไฟล์นี้ฮะ
อืม ค่ะก็ใน เครื่องบินทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสองชีวิตเนี่ยแบ่งเป็นผู้โดยสารหนึ่งร้อยห้าสิบห้า
ครับ
ในผู้โดยสารหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเนี่ยก็มีเรียกว่าเป็นเป็นเด็กอยู่เป็นทารก ข้อมูลเบื้องต้นเท่าที่ทราบก็คือว่าเป็นเด็กอายุสองขวบ
ใช่ครับ
อยู่หนึ่งคนนอกนั้นก็ ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่หนึ่งร้อยสามสิบแปดคนแล้วก็มีเด็ก อีกสิบหกคน
ครับ
มีทารกหนึ่งคนอย่างที่บอกไป แล้วก็ถ้าสมมุติว่าถ้ารวมทั้งหมดเนี่ยในหนึ่งร้อยหกสิบสองคนเนี่ยแบ่งเป็นสัญชาติเนี่ยอินโดอินโดนีเซียมากที่สุด
ครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าคน แล้วก็นอกจากนั้นก็มีเกาหลีใต้อยู่สามคนมีฝรั่งเศสมีอังกฤษสิงคโปร์แล้วก็มาเลเซียชาติละหนึ่งคน
ครับ
ตอนนี้ก็เอ่อก็เอาใจช่วยก็หวังว่าจะมีการค้นพบ เครื่องบินลำนี้โดยเร็วที่สุดค่ะ ก็รอติดตามดูแล้วก็ในส่วนของแฟนๆเนชั่นก็ติดตามได้ทางทีวีเนชั่นที่บอกว่าคุณธัญชนกเข้าไปติดตามรายงานสถานการณ์อยู่ที่อินโดนีเซียแล้วค่ะ ทีนี้กลับมาบ้านเรา
ครับ ครับ
เรื่องที่เอ่อเรื่องที่ใหญ่ที่สุดวันนี้ที่คุณโอภาสเตรียมมานี่ เกิดจากการใช้คำสั่งตามมาตรา
ใช่
สี่สิบสี่เป็นครั้งแรกของพลเอกประยุทธ์
ครับ ครับ
มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยถ้าจำกันได้ก็บอกว่าเรียกง่ายๆบอกว่าเป็นอำนาจเบ็ดเสร็จ
ครับ
ของประธานคสช.ตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวกำหนดไว้ในมาตรา
ครับ
สี่สิบสี่ ใจความง่ายๆโดยสรุปก็คือบอกว่า เหมือนกับว่าให้ประธานคสช.เนี่ยมีอำนาจทำอะไรก็ได้ ถ้าเห็นว่าเป็นไปเพื่อความมั่นคง
ครับ
ของประเทศความมั่นคงทางเศรษฐกิจอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็สามารถดำเนินการได้เลย
ครับ คือ คือมาตรา สิบสี่ หลักๆเนี่ยจะแบ่งเป็นรู้สึกจะมีสามหลักใหญ่ๆ คือสามประเด็นหลักที่ให้อำนาจคสช.
ค่ะ
อันแรกก็คือในถ้าสามารถออกคำสั่งเพื่อการปฏิรูปได้
อืม
อันที่สองก็ออกคำสั่งเพื่อการสร้างความสมานฉันท์ปรองดองของชนในชาติ อันที่สามก็ในกรณีที่ว่ามีการภัยกระทบต่อความมั่นคง มีม็อบอะไรแบบนี้ก็สามารถสั่งป้องกันปราบปรามได้ครับ
ค่ะ
คือก็ถ้ามองดูคำสั่งเนี่ยมันก็จะมีได้ทั้งในแง่บวกและแง่ลบ ก็คือถ้าดูในด้านของการป้องกันปราบปรามก็ดูน่ากลัวหน่อย
อืมใช่
แต่ในด้านของการที่ว่าปฏิรูปหรือว่าเสริมสร้างความสมานฉันท์ปรองดองคนในชาติเนี่ยก็จะดูในทางสร้างสรรค์
ค่ะ
ครับ
ก็ถ้าย้อนไปในช่วงที่มีการประกาศอธิบายความเกี่ยวกับเรื่องรัฐธรรมนูญชั่วคราวในตอนนู้นเนี่ยอาจารย์วิษณุก็เคยพูดบอกว่ามาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยมันเหมือนดาบสองคม
ครับ
จะใช้ในทางคล้ายๆเอ่อในทางที่จะ ไปทำลาย ก็ได้หรือว่าใช้ในทางสร้างสรรค์ก็ได้
ครับ
ซึ่งในเบื้องต้นจริงๆเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยกระแสเกี่ยวกับเรื่องการใช้มาตรา สี่สิบสี่ เนี่ยช่วงปลายสัปดาห์ก็แรงขึ้นมา
ครับ
เพราะว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไปพูดใช่ไหมคะในระหว่างการแถลงข่าว
ครับ ครับ
พูดถึงเรื่องการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ตอนนั้นท่านแสดงอาการเหมือนไม่ค่อยพอใจหนังสือพิมพ์สื่อมวลชนบางฉบับใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่ คล้ายๆว่าเขียน ด่าท่านโจมตีท่านอยู่เรื่อยอะไรทำนองนี้ครับ
อืม
ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวก็ปิดซะเลยทำนองนี้คือ
อืม
ทำได้นะแต่ ทำได้นะสามารถทำได้นะก็คือคนก็นึกถึงมาตราสี่สิบสี่นี่แหละ
ใช่ค่ะ
ก็คือสามารถสั่งปิดสื่อได้
ค่ะ แต่ปรากฏว่าในวันเดียวกันเนี่ย มีประกาศ มีคำสั่งของคสช.
ครับ
ออกมาเกี่ยวกับเรื่องการอาศัยอำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ เนี่ย แต่เป็นคนละเรื่องเลย
ครับเป็น
ก็คือไปเรื่อง เรื่องการเลือกตั้งท้องถิ่นนู่น
ครับเป็นในทางสร้างสรรค์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่า ท่านประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.เนี่ยมีคำสั่งที่ หนึ่งทับสองห้าห้าเจ็ด ก็คือลงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ห้าเจ็ด ที่ผ่านมานี่นะฮะ
ค่ะ
เรื่องการได้มาซึ่งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเป็นการชั่วคราว ก็สาระสำคัญก็คือให้สมาชิกสภาท้องถิ่นหนึ่งร้อยยี่สิบหกแห่งนะฮะและผู้บริหารท้องถิ่นสองร้อยสิบสามแห่งที่ครบวาระและพ้นตำแหน่งไปในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห้าเจ็ด เนี่ยกลับมาปฏิบัติหน้าที่ต่อไป และสำหรับสมาชิกสภาท้องถิ่นหกร้อยสี่สิบแปดแห่งรวมทั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแปดร้อยหกแห่งเนี่ยที่กำลังครบวาระตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าห้าแปด อยู่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งก็โดยอาศัยอำนาจตามมาตรา
อืม
สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ชั่วคราว สองห้าห้าเจ็ด เนี่ยครับ
คือถ้าเข้าใจกันง่ายๆเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย ถ้าจำกันได้ก็คือว่ามีคำสั่งของ เอ่อ คสช.เนี่ยแหละ คำสั่งที่
ครับ
แปดสิบห้า กับ แปดสิบหก ใช่ไหมคะคำสั่งเกี่ยวกับเรื่อง
ครับใช่ครับ
เอ่อ การเลือกตั้งท้องถิ่น
ครับ
ตอนนั้นเนี่ย เนื่องจากว่ามีองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นจำนวนมากเลย
ครับ
ถ้าตามนี้เนี่ย บอกว่าตั้งในช่วงตั้งแต่ ยี่สิบสอง
ครับ
พฤษภาที่ผ่านมาจนถึงสิ้นปีเนี่ย มีสภาท้องถิ่นหมดอายุไป หนึ่งร้อยยี่สิบหก แห่งแล้วก็มีคณะผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยหมดอายุไป
ครับ
สองร้อยสิบสาม แห่ง
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยในคำสั่งบอกว่า
ให้
คนในส่วนที่หมดอายุไปแล้วเนี่ยห้าม
ครับ
ไม่ให้มีการเลือกตั้งใหม่ คือจริงๆเขาจะต้องมีการเลือกตั้ง แต่ตอนนั้นคสช.บอกว่าด้วยสถานการณ์การเมือง
ครับ ครับ
ถ้าปล่อยให้มีการเลือกตั้งเนี่ยอาจจะทำให้เกิดสถานการณ์ที่เกิดความขัดแย้งขึ้นมาได้
ครับ
ก็เลยสั่งห้ามค่ะ
คือ คือตอนคำสั่งอ่าที่ย้อนไปที่ที่คุณสมชัยว่าเนี่ยคือประกาศที่ แปดสิบห้า แปด อ่า แปดสิบหกทับสองห้าเจ็ด เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ก็คือจุดประสงค์ของคสช.ก็คือหนึ่งอ่าไม่ต้องการให้ถ้ามีการเลือกตั้งก็คือไม่ก็คืออาจจะมีการเคลื่อนไหวทางการเมือง
อืม
ตอนอ่าคสช.เห็นว่าเพิ่งผ่านการปฏิวัติรัฐประหารมาสถานการณ์มันก็
ยังไม่นิ่ง
ไม่ อ่าไม่นิ่งก็เลยไม่อยากให้เกิดความแตกแยกอะไรมีความเคลื่อนไหวการเมืองก็ไม่ไม่อยากให้ให้มีการเลือกตั้งก็เลยออกคำสั่งนี้มาโดยใช้วิธีการสรรหา
ค่ะ
อันที่สองก็คือคสช.เองเนี่ยเขาก็อยากเข้าไป แก้ไขปัญหาการซื้อเสียงแล้วปราบปรามการทุจริตในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยเขาก็เลยมองว่าการใช้วิธีการสรรหาโดยให้ใช้ข้าราชการเข้าไปเนี่ยเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นแทนเนี่ยจะสามารถใช้อำนาจของข้าราชการและอิทธิพลของข้าราชการเนี่ยในการที่จะแก้ไขปัญหาการซื้อเสียงการทุจริตของ
อืม
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้แต่
อืม
พอนานๆเข้าไปเนี่ยมันก็เริ่มมีปัญหา
ก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยสั่งให้ระงับการเลือกตั้งคือส่วนไหนที่หมดอำนาจหมดวาระเนี่ยยังไม่ต้องมีการเลือกตั้งแต่ให้ตั้งโดยคำสั่งคสชเนี่ยให้ตั้งคณะบุคคลเข้าไป
อืม ใช่ครับ
ทำหน้าที่แทน
อืม
ตอนนั้นเนี่ยก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะก็ดิฉันจำได้ฉันเคยไปคุยกับคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ย
ครับ
แกก็ยังพูดว่าจริงๆแล้วเนี่ยคสชน่าจะปล่อยให้ไปตามให้เป็นไปตามธรรมชาติก็คือว่าอบตอบจที่ไหนเนี่ยที่เขาหมดอายุเนี่ย
ครับ
ก็ปล่อยให้มีการเลือกตั้งไป
อืม
คือคือเขามองว่าในท้องถิ่นในหลายพื้นที่เนี่ย
ครับ
ก็ไม่ได้ ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับการเมืองระดับชาติทั้งหมด
ครับ
ก็น่าจะปล่อยไปก็ยังบอกว่ายิ่งไปห้ามแบบนั้นเนี่ยยิ่งไปสร้างศัตรูโดยไม่จำเป็นแต่ทีนี้นั่นคือมุมหนึ่งแต่อีกมุมหนึ่งที่เกิดปัญหาตามขึ้นมาก็คือว่า
ใช่ ครับ
ในหลายพื้นที่
อืม
ข้าราชการ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะในต่างจังหวัดนี่ไม่ค่อยมีข้าราชการระดับที่ตามที่คำสั่งคสชกำหนดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ เดี๋ยวขออธิบายนิดนึงว่าตามประกาศที่ แปดสิบห้าทับสองห้าห้าเจ็ด เนี่ยที่ว่าใช้วิธีการสรรหาในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับ ในสมา ในกรณีของสมาชิกสภาท้องถิ่นเนี่ย อ่า เขาก็จะ อ่า ให้สรรหานะฮะ ข้าราชการ อ่า หรือที่เคยเป็นข้าราชการระดับชำนาญการพิเศษ ระดับชำนาญการพิเศษ หรือระดับแปด หรือเทียบเท่าขึ้นไป
อืม
นะฮะ แล้วก็ในส่วนของผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย อ่า ก็จะ อ่า ถ้าหมดวาระนี้ก็ให้ปลัด อ่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อ่า อ่าทำหน้าที่แทน
ทำหน้าที่ ค่ะ
ปัญหามันอยู่ที่สมาชิกสภาท้องถิ่นนี่นะฮะ ที่ว่าต้องไปหาระดับแปดเนี่ย ซึ่งในท้องที่ที่ ที่ยังไม่เจริญหรือห่างไกลหรือที่องค์กรปกครองท้องถิ่นเล็กๆอะไรเงี้ย
อืมอืม ค่ะ
มันจะหาระดับแปดขึ้นไปนี่หาไม่ได้
หายาก
อ่า หาไม่ได้ แต่ อ่า พอปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเขามีสรุปรวบรวมมานะฮะ ก็คือหนึ่ง สมาชิกสภาท้องถิ่นที่ได้มาจากการสรรหาโดยมากมักเป็นข้าราชการจน อ่า เนี่ย จนเกิดภาวะข้าราชการยึดสภาท้องถิ่น อันนี้ปัญหาแรกก่อนนะ
อ่าอันนี้ค่ะ
อ่า อันนี้อันนี้เพราะว่าให้เด็กข้าราชการเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็ต่อมาก็ถูกตั้งคำถามเรื่องการรับเงินเดือนสองทาง คือตำแหน่งราชการเดิมกับตำแหน่งสมาชิกสภาท้องถิ่นที่รับการแต่งตั้ง ก็อย่างที่
ค่ะ
อย่างที่มีปัญหานั่นแหละ ก็คือว่าปัญหาคนยาก ดังนั้นเนี่ยก็จะมีข้าราชการที่ อ่า นั่ง ใน ในตำ ใน ใน ใน
ตำแหน่งเดิมด้วย
ตำแหน่งเดิม แล้วก็นั่งหลายที่ด้วย ก็คือบางทีในจังหวัดหนึ่งเนี่ย
อืม
อ่า ในนั่งข้ามอำเภออ่ะ พูดง่ายๆ นั่งข้ามอำเภอเลย
อืม
ดังนั้นก็กินเงินเดือนหลายที่นะฮะ
อืม
ทั้งเงิน
ค่ะ
ทั้งเงินเดือนในตำแหน่งเดิม แล้วในแต่ละที่ที่ตัวเองนั่ง ข้าม ข้ามอำเภอด้วยอะไรเงี้ยฮะ
อันนี้ยังคิดแค่ว่าไปรับตำแหน่งในที่ใดที่หนึ่ง
อืม ครับ
อืมค่ะ
แล้วก็อันที่สาม หลายคนที่รับการสรรหาเข้าไปทำหน้าที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่อบตนั้นๆตั้งอยู่ อ่า คือก็อย่างที่ว่าแหละ ข้าม ข้ามอำเภอกัน ก็เลยพอ พอไม่รู้จักพื้นที่ก็ดูแลประชาชนได้ไม่ทั่วถึง
อืม
ไม่ใกล้ชิดเหมือนผู้บริหารที่มาจากการเลือกตั้ง
ค่ะ
อันที่สี่ก็มีปัญหาเรื่องการตรวจสอบเพราะว่าคสชเนี่ยออกข้อกำหนดในประกาศคสชว่าไม่ให้นำประเด็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์มาบังคับใช้ก็คือว่าในเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยก็ให้ยกเว้นเสียพูดง่ายๆเนี่ยก็เลยมีปัญหาในเรื่องการตรวจสอบข้าราชการ
อืม อืม อืม
ในเรื่องความโปร่งใสที่มาบริหารด้วย
อืม เรียกว่าคำสั่งคสชที่ แปดสิบห้า แปดสิบหก เรื่องการบริหารส่วนท้องถิ่นที่ระงับการเลือกตั้งส่วนท้องถิ่นในส่วนของพื้นที่ที่เขาหมดวาระเนี่ย เป็นผลลบ
เป็นผลลบ
มากกว่าผลบวก
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ช่วงประมาณ ห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีปัญหาแล้วก็ชัดเจนขึ้นตลอด
ครับ
แต่ก็แล้วก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะแต่ก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีก็คือว่าคสช.คือท่านพลเอกประยุทธ์ก็มีการแก้
ครับ ครับ
เรียกว่าแก้ไขคำสั่งเดิม ยกเลิกคำสั่งเดิมไปเลย แล้วก็ออกคำสั่งใหม่ ก็คือว่าในส่วนขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น
ครับ
ส่วนไหนที่เขาหมดวาระ ก็ให้ชุดเดิมนั่นแหละ รักษาการต่อ
อืม
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าปีหน้าเนี่ย
อืม
ก็จะมีอีกส่วนหนึ่ง
อ่าที่จะหมดวาระแต่หนึ่งมกราถึงธันวาห้าแปดนั่นแหละ
ใช่
ก็ให้ไม่ต้องหมดวาระก็ทำหน้าที่ต่อไปได้เลย
ก็ให้ ให้รักษาการ คือหมดวาระแต่ให้รักษาการต่อไป
อ่าอืม ทำหน้าที่ไปแล้วจนกว่าจะมีการเลือกตั้งจริงๆอ่ะ
อืม
เอ่อเอ่อโดยความเห็นชอบของกกตอ่ะ
อืมอืม
เอ่อแต่ว่า อันเนี้ยมันก็ เป็นตัวอย่างอันนึงว่าคสชก็ยอมถอยนะพอเวลาเห็นปัญหาว่ามันไปไม่ไหวจริงๆอืม
อืม คือฟังอ่ะฟัง อืม
แล้ว
คือมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียง คือก็ฟังด้วยเหตุด้วยผล เพราะว่าคือตอนที่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมาช่วงแรกเนี่ย อาจจะยังไม่เห็นผลไง
ครับ
ว่าคำสั่งที่ออกมาเนี่ยมันส่งผลเสียส่งผลลบยังไงบ้าง แต่พอผ่านมาระยะหนึ่งเนี่ย พอปรากฏชัดเจนเนี่ย ก็ยอมแก้ไข อันนี้ก็คือเป็นการใช้มาตรา สี่สิบสี่เป็นครั้งแรกก็เลยอย่างที่คุณโอภาสบอกว่าก็ถือว่าเป็นการใช้ไปในแนวที่ในเชิงสร้างสรรค์หน่อย
ครับ เพราะปัญหามันเยอะนะบางทีเขาบอกว่าบางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยบางอบตอะไรแบบเนี้ยไม่มีเอาก็จริงไม่มีข้าราชการมามาประชุมถึงครึ่งด้วยซ้ำไปนะเพราะว่าเออมันเกิดกรณีที่เขาย้ายไปพอมีคำสั่งนี้ออกมาเขาทำหน้าที่อยู่พักหนึ่งเนี่ยเขาถูกย้ายจากตำแหน่งประจำของเขานะไปอยู่จังหวัดอื่นเขาก็มาประชุมไม่ได้อะไรเงี้ยครับหรือว่า
ค่ะ อืม อืม
ต้องนั่งข้ามอำเภออะไรเงี้ยเอ่อแล้วก็
บางคนเป็นหลายที่ด้วยซ้ำ
อ่าก็เลยไม่มีเวลาไปประชุมที่ใดที่หนึ่งอะไรเงี้ยก็ก็การประชุมก็ล่มแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือมีปัญหาว่าไม่รู้พื้นที่จริง
อืม
แต่ว่ามีคนเขาบอกว่าวิธีการคิดของคสชแบบเนี้ยที่ที่ให้ใช้การสรรหาทำได้อาจารย์ตระกูลมีชัยบอกทำได้แต่ว่า คุณจะต้องสรรหาตัวแทนชุมชนหรือภาคประชาชนเข้ามามามาแทนนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะแต่ไม่ใช่ให้ใช้ข้าราชการประจำ
อืมค่ะค่ะ
อืม อีกวิธีหนึ่งที่บอกว่าต้องการแก้ไขปัญหา การซื้อเสียงหรือทุจริตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ทำได้แต่ว่าไม่ใช่ใช้วิธีการสรรหาข้าราชการเข้ามาแต่ใช้วิธีว่ากระชับกลไกควบคุมการทุจริตให้มันให้มันมีประสิทธิภาพขึ้นแล้วก็เข้มงวดเอ่อเอ่อกับคนที่มาจากการเลือกตั้งอ่ะให้มากขึ้นอะไรเงี้ย
อืมอืม ค่ะ
ครับ
ก็ ก็ถือว่าเป็นเรื่องในทางที่ดี
อืม
ที่คสช.ดำเนินการไปในการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ทีนี้กลับมาเรื่อง เอ่อ ความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องการยกร่างรัฐธรรมนูญ คุณโอภาส
ครับ
ก็คือ เมื่อ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่ากรรมาธิการก็ เคาะในประเด็นสำคัญสำคัญไปเยอะมาก
ครับ
แล้วก็มีการสรุปออกมาใช่ไหมคะ บอกว่าประเด็นหลักๆใหญ่ๆเนี่ยมีทั้งหมด
ครับ
สิบสาม ประเด็น
สิบสามข้อ
สิบสาม ข้อ ก็แน่นอนข้อที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุดน่าก็ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนายกนะ
ครับ
ที่เดิมกรรมาธิการเขาเสนอไปทางสปช.เสนอไปให้เลือกตั้งนายกโดยตรง
ครับ
แต่ปรากฏว่าเอาถึงที่สุดเนี่ยกรรมาธิการสรุปบอกว่าให้นายกมาจากการเลือกของสภาแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นสส
ครับ ครับ
คือ คือเดิมง่ายๆก็คือว่าให้คนนอกมาเป็นนายกได้ อันนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เสียงคัดค้านเยอะมาก เมื่อวานนี้ท่านโฆษกกรรมาธิการท่านพลเอกเลิศหลัดก็เลยออกมาพูดบอกว่าอาจารย์บวรศักดิ์เนี่ยก็แสดงความกังวลเหมือนกัน
ครับ
เรื่องที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ก็เลยบอกกรรมาธิการบอกว่า ให้อดทน
อืม
ถ้าไปตอบโต้ทุกประเด็นทุกเรื่องเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้ ก็อาจจะเป็นข้อขัดแย้ง บางคนก็บอกว่าเนี่ยถ้าโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาเนี่ยอาจจะทำให้ รัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่ผ่านได้
ครับ
คือแต่พูดถึงว่าถ้าจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ย ประเด็นที่มองกันเนี่ยมักจะมองไปที่เรื่องการทำประชามติ
ครับ
ซึ่ง ถ้ามีการทำประชามติเนี่ยถ้าโต้เถียงกันมากๆเนี่ยเมื่อวานอย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีคนพูดบอกว่าก็อาจจะ อาจจะไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นก็อาจจะผ่านให้ไม่มีการทำประชามติก็ได้
อืม
อีกมุมนึงเนี่ยมีอาจารย์ วิษณุที่แสดงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องที่มานายกที่บอกว่าเปิด ให้คนนอกมาเป็นได้เนี่ยอาจารย์ อภิสิทธิ์ก็เลยบอกว่าจริงๆเนี่ยควรจะมีการกำหนดไปเลย ชัดๆเลยที่บอกว่าให้เอานายก คนนอกมาได้เนี่ยควรจะเขียนเงื่อนไขไปเลยว่าให้เอาเข้ามาในช่วงภาวะวิกฤตเท่านั้น
ครับ
ไม่ใช่ว่าในภาวะปกติเนี่ยก็เอาเข้ามาได้ ซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับกรรมาธิการแหละว่าเมื่อถึงเวลาจริงๆในการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะกำหนด ข้อนี้ไว้ยังไง
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันมากที่สุดก็คือเรื่องที่มานายกนี่แหละ ทีนี้อีกเรื่องนึงที่คุณโอภาสเตรียมมาเกี่ยวกับเรื่ององค์กรอิสระ
ใช่ที่พูดกันถึงมากก็คือที่คณะกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญเคาะในเรื่องของอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือที่เราเรียกว่ากกตนะฮะ
ค่ะ
ก็คือโดยสรุปก็คืออำนาจหน้าที่ของกกตเนี่ยลดลงไปมากก็คือให้มีหน้าที่กำกับและควบคุมการเลือกตั้งให้เป็นไปอย่างสุจริตวางหลักเกณฑ์ในการจัดการเลือกตั้งที่เป็นกลางถ่วงดุลและป้องกันการซื้อสิทธิ์ขายเสียง ส่วนอำนาจการสืบสวนสอบสวนให้กกต.เป็นผู้วินิจฉัยกรณีการจัดการเลือกตั้งและผู้ลงสมัครเลือกตั้งว่าก่อให้เกิดการเลือกตั้งที่เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมเที่ยงธรรมหรือไม่หากพบการทุจริตกกต.มีอำนาจสั่งเลือกตั้งใหม่หรือให้ใบเหลือง
ค่ะ
กับผู้สมัครรับเลือกตั้งเท่านั้นเองนี่แหละฮะก็แล้วก็ส่วนการจัดการเลือกตั้งเนี่ยให้เป็นอำนาจของหน่วยงานภาครัฐเช่นหน่วยงานราชการในสังกัดกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุข
อืม
นี่นะครับก็เลยเป็นที่วิจารณ์กันแล้วครับว่าอย่างเราต้องทราบกันนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยกกตเนี่ยถ้าก่อนก่อนที่จะรับรองการเลือกตั้งเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยมีอำนาจในการที่ออกใบเหลืองและใบแดงได้แต่คราวนี้เนี่ยถ้าตามที่การยกร่างเคาะมาเนี่ยก็คือต่อไปนี้ให้ได้แค่ใบเหลืองเท่านั้น
ค่ะ
นะครับใบแดงนี่ต้องไปให้ศาลยุติธรรมเป็นคนให้นะครับทีนี้เนี่ยคุณสดศรีสัตยธรรมเนี่ยเขาก็แสดงความเห็นเรื่องนี้บอกไว้ว่าการลดบทบาทของกกตเนี่ยก็เหมือนกับการยุบกกตนั่นเลยนะครับก็คือว่า
อืม
การแล้วก็ทำให้ไปทำงานซ้ำซ้อนกับกระทรวงมหาดไทยและกระทรวงศึกษาธิการได้ กลายเป็นว่ากกตเนี่ยเป็นเพียงฝ่ายธุรการให้เท่านั้นให้เท่านั้นเองแถมการให้ใบเหลืองใบแดงนั้นน่ะจะแยกได้อย่างไรว่าใบเหลืองอยู่ที่กกตใบแดงไปอยู่ที่ศาลเพราะกกตต้องสืบสวนสอบสวนและขั้นตอนสุดท้ายหากกกตสอบสวนเสร็จแล้วเห็นว่าสมควรจะให้ได้จะให้จะให้ใบแดงนะก็ส่งไปที่ศาลแต่เมื่อศาลพิจารณาแล้วเห็นว่าให้ได้เพียงใบเหลืองเรื่องก็ต้องส่งกลับมายังกกตอีกหรือไม่อย่างนี้เท่ากับทำทั้งใบเหลืองใบแดงจึงถือว่ามันเป็นการทำงานที่ซ้ำซ้อนมาก แล้วก็คุณสดศรีเนี่ยยังเรียกร้องว่าหากจะยกอำนาจของกกตไปให้หน่วยงานอื่นรับผิดชอบเนี่ยก็ต้องตอบสังคมให้ได้ว่าเพราะอะไรขณะนี้เหมือนกับการมัดมือชกกกต แต่ไม่บอกเหตุผลว่าทำไมดังนั้นกกตต้องออกมาสู้ไม่ให้ใครมามัดมือชกได้นะฮะเนี่ยก็บอกเนี่ยก็คือว่าคุณสดศรีมองเลยว่าเนี่ยเท่ากับยุบกกตเลยนะให้อำนาจแค่การกำกับดูแลควบคุมการเลือกตั้งแล้วก็ให้อำนาจแค่ให้ใบเหลืองแค่นี้เนี่ยมันต้องกกตต้องออกมาต่อสู้แล้วล่ะครับทีนี้คุณสุประชัยสมเจริญประธานกกตก็บอกว่าถ้าไม่ให้อำนาจกกตเนี่ยนะในเรื่องใบเหลืองใบแดงเนี่ยกกตก็เหมือนยักษ์ที่ไม่มีกระบองเป็นกรรมการที่ไม่สามารถไล่ผู้เล่นที่เกเรออกจากสนามได้ครับ
อืม อืม อืมเหมือนยักษ์กระบองหักนี่
อืม
อืม ก็คือก็มีกระบองแต่ทำอะไรไม่ได้
ใช่
อืม
มันมีปัญหาอย่างนี้ด้วยคุณสมฤทัยก็คือว่าการตัดสินเนี่ยถ้าให้ศาลไปให้ใบแดงเนี่ยปกติศาลเนี่ยเขาก็จะดูมองหลักฐานเนี่ยต่างกับกกตนะคือเขาจะต้องดูในกรณีที่ว่าต้องมีหลักฐานชัดเจนอ่ะเขาถึงจะให้ใบแดงแล้วก็ต้องเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายเนี่ยมาต่อสู้เพื่อให้เกิดความยุติธรรมดังนั้นเนี่ย
อืม
มันก็จะต่างกับกรณีของกกตนะที่กกตเนี่ยเขาจะมองแค่ว่า พอมีหลักฐานเชื่อถือได้เนี่ยว่ามีการทุจริตเนี่ยเขาให้ใบแดงได้ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเห็นว่ามันมีหลายเรื่องนะที่ผ่านมาที่พอกกต อ่าเห็นว่าจะควรให้ใบแดงเนี่ยส่งไปที่ศาลเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยศาลก็ยกคำร้องนะ
อืม
คือกกต
เพราะว่าหลักการทำงานของศาลมันต้องมีพยานหลักฐาน
อืม ใช่
ที่แน่นหนาชัดเจน
ใช่ แล้วเขาก็มองว่าพอมองว่าต้องใช้หลักฐาน ที่แน่นหนาชัดเจนเนี่ยมันก็เปิดโอกาสให้ผู้มีอิทธิพลนักการเมืองเขามีอำนาจอยู่แล้วเนี่ยเข้ามาใช้ช่องทางนี้ไปข่มขู่พยานทำให้พยานเกรงกลัวทำให้หลักฐานไม่ไม่เพียงพอ
อืม
พอไปถึงชั้นศาลเนี่ยในที่สุดศาลก็ให้ใบแดงไม่ได้
อืม
ศาลให้ใบแดงไม่ได้ก็ต้องยกคำร้องอืม
อืม คือต้องบอกว่าการทุจริตในการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จับยากอยู่แล้วนะ
ครับ
คือคนที่เขาโกงเนี่ยเขามีรูปแบบมีวิธีการอะไรที่แบบว่ามันแยบยลมากขึ้นนะ
ครับ
คืออย่างเช่นล่าสุดเนี่ยมีคนเล่าให้ดิฉันฟังว่าอย่างในพื้นที่ทางภาคอีสานเนี่ย คือตอนนี้เขามีเรียกว่าเหมือนเป็นเป็นขบวนการรูปแบบใหม่ในการที่จะเอ่อเรียกว่าซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ยก็คือว่าเขาใช้วิธีไปรวบรวมบัตรประชาชน
ครับ
ของชาวบ้านมาเลย และรวบรวมมานี่คือแบบเป็นเป็นหลายร้อยเป็นพันราย
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาอันเนี้ยไปให้สสคือไปให้ผู้สมัครดู คือไปให้ผู้สมัครดูแล้วก็เหมือนกับว่าเพื่อที่จะต่อรองราคากัน
อืม
ผู้สมัครคนไหนให้ราคามากกว่า แต่ทีนี้เขาก็บอกว่า เอ๊ะ แล้วทำไมถึงไม่แจ้งความล่ะ
ครับ
คือหมายถึงว่าไม่ไม่แจ้งว่ามันมีพฤติกรรมแบบนี้เพื่อที่จะเอาผิด เขาบอกว่า คือไอ้ผู้สมัครเองเนี่ยก็ไม่กล้าเหมือนกัน เพราะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าไปเจอกรณีบัญชีหางว่าวซึ่งกรณีเนี้ยคนที่เป็นหัวคะแนนเนี่ยเขามักจะแบบ เขามีวิธีการที่เขาจะบริหารจัดการคือทำให้คนเหล่านั้นเนี่ยลงคะแนนตามที่เขา
อืม
ที่เขาบอกได้จริงๆ
ครับ
ถ้าไปเจอคนกลุ่มนี้แบบสมมุติไม่เลือกให้เนี่ย ก็ส่งผลกระทบเหมือนกัน
อืมที่คุณสมชัยพูดมาทำให้ผมนึกได้อีกประเด็นหนึ่งที่กรรมการยกร่างเขาคิดขึ้นมาก็คือต่อไปจะมีใช้วิธีการล่อซื้อนะมีการล่อซื้อเหมือนพวกยาเสพติดเลยในการล่อซื้อเพื่อที่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงเนี่ย
อืม อืม
อืมซึ่งน่าจะได้ผลขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง
ก็ อืม ก็ต้องต้องรอดูนะ เพราะว่าหลายประเด็นที่กรรมาธิการเคาะออกมาเนี่ย บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ ก้าวหน้า แต่บางประเด็นก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ เวลาหมดแล้วค่ะ คุณโอภาส เช้านี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มิติข่าว เก้าสิบจุดห้า สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริง สนับสนุนโดย
นาทีนี้ต้องลงทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ แอล ที เอฟ กองทุนบัวหลวง บริษัทจัดการที่มีกองทุน ห้า ดาวมากที่สุดในประเทศไทย สอบถามที่ธนาคารกรุงเทพโทร หนึ่งสามสามสาม กองทุนบัวหลวงโทร ศูนย์ สองหกเจ็ดสี่ หกสี่แปดแปด กด แปด ผลิตภัณฑ์ปลาทูน่า ตรา นอติลุส ความรู้สึกดีเริ่มจากสิ่งดีๆ นอติลุส Good Feeling